ก็ทีวีออกมาจากห้องนอนไงง่ายง่ายมากแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ เออให้ลูก ให้ลูกให้เมียไปนอนข้างนอกง่ายง่ายมาก นอนอย่างเดียวไงเป็น ดูหนังโป๊ชักว่าว <laughs> ทำแบบที่ผมพูดไงพี่ดูหนังโป๊ชักว่าว ทำอยู่แค่นั้นแหละจริงๆแหมถ้ามาพูดพูดเหมือนไม่เคยชักว่าวกันงั้นแหละ เออเออ <laughs> พี่พี่ผมว่าพี่ไปตรวจเถอะผมว่าพี่อาจจะเป็นมะเร็งแล้วพี่ ถ้าพี่พี่ต้องไปตรวจบ้างนะอาจจะเป็นมะเร็งนะ อืม อ่ะแล้วเด็กที่พี่เลี้ยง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 อยู่ทุกวันเนี้ยนะไม่ไม่เนี่ย เอา ผมพี่เองไงพี่โอ้โห พูดให้เสื่อมเสียชื่อเสียงไง พี่มีความเห็นยังไงกับการที่อาร์เจนตินาแพ้พี่ พี่เอ เออ ดูยังดูยังไงก็นึกโอ้โหต่อบอลทะลุแน่นอนทะลุถึงหน้าแน่นอน ไม่แน่เหมือนกันอาจจะพลิกมาคว้าแชมป์โลกในตอนท้ายก็ได้เออ แล้วแล้วได้ทีมแล้ว เอาตึงๆไหมเลือก แบบผ่อ นคลายนะ
Hello, it's great to be with you, and I don't think anybody is going to complain, especially about the weather.
ออกหลุดด้วยหลุด ด้วยหลุดด้วย
I'm Derek Ray, and my commentary partner, as always, is Stuart Robson.
อ๋อ
And everyone here on ten.
เออ อืมให้โควต้าเขาเอาไปพี่ผมให้ผมให้พี่ครั้งเดียวนะบอกไปผมให้พี่ครั้งเดียวนะ เนี่ยพี่ผมอีกอีกยี่สิบแปด point อ่ะได้ได้ที่แล้วอ่ะ จะขึ้นสามเจ็ดแล้วเออจะจะขึ้นเจ็บสามเจ็ดแล้วเนี่ยอีกแค่ยี่สิบแปดเลย เอาหลุดอีกครั้งไหมพี่ <laughs> มันไม่ทันแล้วเองไม่ทัน เฮ้ยทันเดี๋ยวมา <laughs> เราเล่นเราเล่นไม่ไม่มีผลอะไรหรอก มันขึ้นอันเดียว เออว่ะถ้าออกอย่างนี้กายจะหลุดเลยนี่ว่ะอย่างที่พี่กวานว่าเลย อืม ผมนั่งอ่านผมนั่งอ่านไอ้นี่ผู้ เอ่อผู้หญิงผู้หญิงหรือผู้ชายวะไม่รู้ว่าเมาไปกินเหล้าเมาแล้วนอนในถังขยะเช้ามาเจอรถบดขยะบด เออ อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง ตายดิจะเหลือเหรอ รถบดขยะด้วย เออวะหรือไม่ตายวะ ดูในแคทดัมป่ะ เออผมไปดูกัน ใส่ไปทำไม <coughs> ไหนวะผมอ่านจากเพจไหนวะ เล่นกับทีมนี้อดทนไว้นะเขาเขา toxic นะ ไอ้นี่พี่อุกอุก แมนแมนวิดอุก โอ้ไม่เป็น อ่า toxic
And good evening on what is a perfect night for football, the floodlights shining down on the players as we speak.
มันกำลังดัง พี่
My name is Derek Ray, excited to be bringing you match commentary, and alongside me, my broadcasting partner, Stuart Robson.
มันกำลังดัง พี่
And we're fully convinced this game will live up to its billing. Stuart, how do you see this one going?
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
พี่จะเอา สกอร์ใช่ไหมเนี่ย อืม
And that, for me, is the area that's key today.
โทษที พี่
And given away, body on the line.
เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เจ็ดบวกสองเจ็ดล้มครับ
Delivering it.
ไอ้นี่ไงเอ่อทีมชาติญี่ปุ่นปะญี่ปุ่นยกทีม
Götze. That's an effective cross aimed at the back post.
อืม ดี ดี
Oh, really good header. Really fine goalkeeping.
ให้โอกาสเราเยอะเปิดเออ
And it's with Hernandez.
เฮ้ยพี่เราเอาบ้างไหมแบบเป็นธงทีมชาติอะไรเอาไหม
Shabalala.
เราเอ่อ
That is a very fine challenge in difficult circumstances.
ได้ไหมเอาไหมเอาไหม ทรงเป็นทรงทีมชาติอะไรอ่ะเอาไหม อืม มันคงตลกแหละเขาถึงจงใจ
McHugh.
ได้ได้ได้มันเป็น อีเวนต์บอลโลกครับพี่อีเวนต์บอลโลก
Hernandez with it.
ไม่มีใครรู้หรอกไม่มีใครรู้หรอกไง
Shabalala. Arsenal pushing forward with options available. Electing to cross into the centre. A really intense pressure applied. And given the defender's touch, the referee says corner.
ไอ้ไม่ nerf ไม่ nerf เท่าไหร่พี่ ถ้า ยิงเป๊ะจริงๆอ่ะถ้าถ้าเป๊ะๆจริงๆไม่ไม่ค่อย
Playing it in.
nerf พี่ลองยิงดูก็ได้ <coughs> ส่งให้โกครับพี่ส่งให้โก
Oh, good vision. And that is how to block. Over the byline, hence a goal kick.
ตั้งเตะตั้งเตะ โอ้โหเว้ยมันทั่วเลยนะ อะไรนะ คนไหน
Well, possibilities inside the box. Aware of the threat, solving the problem. Beautifully disguised ball,
โอ้
and it all counts for naught. A chance for him to get in behind, maybe.
อ่ะเดี๋ยววิ่งตามเดี๋ยววิ่งตาม
And with that, they've thwarted the opportunity.
อื มขอบคุณครับพี่ก๊อฟ
Götze. Ball's gone.
เมื่อกี้นี่ผมเอาขึ้นไปนะแต่ว่าโอ้ขอโทษ อะไรนะอะไรนะ โอ้
Take it away.
เฮ้ยกดไปแล้วกดไปแล้วกดไปแล้วทีหนึ่งเลย ตัวทีนะตัวทีเมื่อกี้ผมพยายามเคลียร์ก่อน
Well, can they exploit the space out wide?
พี่ง้อตัวนิดเดียวแต่บ่ง
To be advised, giving the ball away in that position.
ลูกๆเลย
Great block.
<laughs> สีส้มเหรอ เออ วิ่งดิพี่พี่วิ่งไม่วิ่งอ่ะพี่เดินอ่ะ
And options in the centre. And a goal!
โอ้โห
That will do it. They've been pushing for it, and now they've been rewarded.
คือผมดูไม่ออกอะพี่มันดู มันดูยุกยิกยุกยิกเหมือนกันหมดเลย <laughs> ผมเลยไม่รู้ตัวเล็กตัวใหญ่นะ
Well, here it is again, and what a perfect cross into the box this is.
อ๋อ มันเลยได้ไง
Just inviting someone to attack it, and it's a comfortable finish in the end, which is made to look so easy. It's a lovely goal.
And the ball moving again. What sort of response will we see from them now?
เหมือนกันเหมือนกัน
Do Nascimento.
เยี่ยมเยี่ยมกายสุดยอด
Baba. Götze.
กายทนไว้นะ มันไอ้นี่
Well, he needed to read it to get there, and did.
มัน เรตติ้งมันน้อย ทนไว้
The cross is on.
โอ้กายโดนพี่กวาด
And the danger cleared.
เขาน่าจะรอส่วนอย่างเดียวแล้วเพราะว่าเขานำแล้วนี่
And intercepted it. Chance to do damage. And crossed in there. This looks promising. Oh, good defending to stop a decent-looking attack.
<coughs> ถ้าเป็น ภาคเก่าจะเสร็จเลยนะ
Well, on the cusp of the half-time interval, and it would be wrong to say that they're really enjoying this away day.
โอ้ วิ่งสิพี่วิ่งสิพี่โอ้
Not to this point anyway, Stuart.
Well, I've been a little disappointed with their attacking play. It's all been a bit too slow.
เหมือนเหมือนออกออกตัว
If they can pass it into the front areas with more quality, switch play quicker, and be more positive in one v one situations, I think they'll get back into this.
เร็วมากเลยแต่ เหมือน เหมือนติดเกียร์เหมือนเหมือนขึ้นไป ถึงเกียร์สามแล้ว พออะอะไรเงี้ย เหมือนขึ้นเหมือน เหมือนถึงเกียร์
Hanging on to the ball in this fashion suits them.
สามแล้วไม่ยอมขึ้น เกียร์สี่อ่ะแล้วก็อืด
Arsenal finding space on the wing. Well, in terms of added time, a minimum of one minute.
สุดยอดนะ พี่เอวิ่งวิ่งดิพี่ วิ่งเร็วกว่านี้อีก
The first half here comes to an end.
ต่อต้องต่อบอล แหละต้องต่อบอลแหละไม่ไม่น่าได้ละ ต้องต่อบอลเอา เห็นวิ่งก็สงสารเลยอ่ะ เฮ้ยมันก็พอได้พี่มันพอได้
Arsenal with the lead going into this second half, but no room for complacency.
อืม ไอ้ยกายมาแล้วนะ อืมเดี๋ยวผมคุยกันเองพี่ อ้าวใครหลุดอ๋อ
Yildiz.
บอดบอดบอด
And here's Kos.
โอ้สุดยอดพี่สุดยอดสุดยอด ยังได้อยู่ยังได้อยู่
Options in the centre. Well, he read that brilliantly at the back.
โอ้โห
Good-looking sequence. Targets available. Cross comes in.
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
Well, at one point on its flight, I wondered if the keeper would have difficulties, but no problems in the end.
ไม่มี พี่ไม่มีพี่เดียวอยู่เล่นไม่ออกเหรอ ไม่มีคู่หูไม่มีคู่หูคู่ใจ ก็ใช่ไงมันมันเป็น connect ข้าม เออมันคือ
Spraying passes around, almost waiting for the opposition to make a mistake.
back ที่ มันคือ back มันคือ back connection พี่มันคือแบ็คซ้ายแบ็คขวา connection พี่ ถ้าผมเห็นแบ็ค ถ้าผมเห็นแบ็คขวาเล่นไงผมก็จะเล่นตามไง
And taken away. Do Nascimento. Götze. Yildiz.
อืมดีดี
Still trailing, but they're upping the pressure. The ball back with Arsenal now. Shabalala. And the counter looks on here. Options available. Defenders need to cover.
นึกว่าจะหา
A fine block.
พี่เติมไหม อืม
Arsenal could threaten from this position.
ไม่รู้ไงเว้ยทำอะไรไม่ได้เลยไปกดอะไรปะ
Could cross it in here. And a throw in forthcoming.
<coughs> สายไปเหมือนกระเจียวที่แบบกึ่งกึ่งจะ แข่งอะ
Well, the ball lost here.
กำลังจะแข่งอะเหมือนเลย
A really top-notch piece of defending. The high press was on, and the chance is on.
เดี๋ยวเดี๋ยว speed นะ speed
Now with Bruno.
พี่เอ
Could be threatening. The delivery.
เรียบร้อยโอ้
He goes at his mercy.
โอ้นิดเดียวนิดเดียวนิด
Well, it certainly was.
เดียวเยี่ยมเยี่ยม
He has to score there.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดีแล้วดีแล้วดีแล้วเรามันเราติดตรงค่าเรตติ้งเออเราติดตรงค่าเรตติ้ง
And it's with Hernandez. Well, showing good vision. Now, will they be able to play it in behind the defence?
อืมน้องน้อง น้องบอสนะน้องรักอามเตรียมออกนะเฮ้ยพักออกเหรอผมเรียกละผมเรียกละ
Chance to play it in. Yildiz.
โทษทีนะโทษทีโอ้โหขอโทษครับ ขอโทษครับ
And it crossed the touchline, so a throw in here.
มันไม่มันมันเข้ามาเพจไงถ้าเราบอลลงอาจจะแย่ไง
McHugh.
ผมเลยต้องโยนโอ้ยนิดเดียวพี่นิดเดียว
Shabalala. Arsenal move it forward with purpose and control.
นิดเดียวแล้วดีแล้ว
And options in the centre. And that will be a corner.
แบ็คซ้ายเก่งนะเนี่ยแบ็คซ้ายคนนี้เก่งนะเนี่ยเออไปหามาจากไหนเนี่ย
Trying to pick out a teammate.
<laughs> พูดดีพูดดีโอ้โหขอโทษกายขอโทษ โทษโทษว่ะ
And that was a very fine read.
กายอย่าเพิ่งออกกายอย่าเพิ่งออกเออเออ
Young. McHugh.
โถ่เอ้ยกูทำโอกาสเสีย
Well, he overdid that pass and he knows it.
แต่เรตติ้งเราน้อยเรตติ้งเราน้อยมันมันเลยยิงได้ยากนะถ้าเรตติ้งสูงๆก็ยิงง่ายไปละ ล้ำ
Offside, close one.
ล้ำล้ำล้ำตั้งแต่จังหวะแรกแล้ว ต้องต่อบอลป่ะ
Tremendous intuition to win it back.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดเดียว
Ten minutes left for play.
สู้ๆกู
Arsenal finding space on the wing.
เอาไอ้เหี้ย ชนปุ๊บหยุดกึกเลย สุดยอดนะนิด เดียว
Top class defending.
สู้ๆกับพี่เงาะ
How can they find a late leveller? And that puts them in position.
โอ้โหไหลสูงชิบ หาย
Able to clear the danger, at least for now. Time is not on their side. This corner could help their prospects as they look for an equaliser.
โอ้โห คุณวิ่งเร็วใช่ไหมคุณมาช่วยผมคุณวิ่งเร็วใช่ไหม <laughs> มีแค่หัวใจฮะ เฮ้ยมันไอ้นี่เองพี่มันทำเหมือนกัน เอง
Well, just couldn't quite control the header, and a disappointing effort in the end.
ดูด เออมันมันดูด มันมันสูงไงพี่ค่ามันสูงค่ามันเยอะกว่าเรา แต่จริงๆผมปรับจนเต็มแล้วนะมันก็น่าจะเท่าเท่ากันนะ
And we've entered the final five minutes.
<coughs> แต่มันดูดอ่ะพอดูดปุ๊บทำ อะไรไม่ได้เลย
They couldn't maintain possession. This could be the equaliser.
โอ้โหนิดเดียว
But no, when your goalkeeper comes up with a save like that late in the game, you have cause to be thankful.
Well, that could be a key moment. They have to take those sort of chances. They won't get too many more, but let's credit the goalkeeper.
Arsenal could be onto something. Oh, beating his opponent with ease. Spot on with that tackle. One minute of stoppage time has been added on. Well, time is against them. They have work to do.
อืมโอ้โหนิดเดียวนิด
And that will be all for this game anyway.
เดียว แล้วต่อไป เป็นคู่ไหนต่อ
And defeat for the visitors, much to the disappointment of their supporters.
Well, Derek, it was a hard-fought contest, which neither side completely dominated, but the result will certainly hurt them. They need to bounce back next.
แบ็ คแคท ตอนห้าทุ่ม โอ้เว้ย เฮ้ยพี่เอ๋เล่นดีเว้ย แต่พี่วิ่งเหมือนในนี่เลยอะพี่ <laughs> โอ้ย เออเยอะโอกาสเยอะโอกาสเยอะเน่งๆทั้งนั้นเลยนิดเดียวค่ายนี่มันน้อยอะ เออค่ายนั่นมันน้อยทำใจ เออเนี่ย ลูกที่ได้นี่ลูกยังไงนะ อ๋อ
And options in the centre.
มันดูดพี่เบนใช่ปะ
And a goal!
เออ ใช่